สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดในเรื่องของโหงวเฮ้งสิ่งที่ห้ามตัดนะคะ มักจะมีผลร้ายหรือผลไม่ดีกับชะตาชีวิตนะคะ อย่างแรกเลยนะคะตำแหน่งของปีกจมูกนะคะ ปีกจมูกเราเรียกว่าหลังไทเทงอุยนะคะ และปีกจมูกคือตำแหน่งของดาวสามีและกำแพงเงินเก็บด้วย ดังนั้นนะคะ ห้ามตัดปีกจมูกโดยเด็ดขาด เพราะถ้าตัดปีกจมูกไปแล้วมีโอกาสที่จะเป็นม่ายตอนที่อายุมากๆนะคะ โดยเฉพาะเข้าอายุ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ มีโอกาสเป็นม่ายตอนแก่ค่ะ อันที่สองนะคะ ลักษณะมงคลที่ห้ามตัดนะคะ นั่นก็คือเหนียงนะคะ เหนียงเราเรียกว่าซานแอร์ไฮนะคะ เราไม่ควรที่จะดูดเหนียงออกนะคะ เพราะเหนียงคือลักษณะของถุงเก็บทรัพย์นะคะ ลักษณะตรงนี้เนี่ยจัดว่าเป็นลักษณะมงคลค่ะ ต่อมาค่ะนะคะ กรามคางใครที่ใหญ่นะคะ และมีเนื้อนะคะ ไม่ควรไปทำให้กรามคางเรียวแหลมจนเกินไป กรามคางเรียวแหลมจนเกินไปนะคะ เราเรียกว่าเจียมแอร์ไฮนะคะ มีโอกาสโดดเดี่ยวยามบั้นปลายแล้วก็ไร้เงินเก็บค่ะ ต่อมาค่ะนะคะ การตัดปากแล้วก็ฉีดปากนะคะ ปากคือดาว ปากคือจุ๋ยแชร์คือดาวธาตุน้ำนะคะ ไม่ควรที่จะตัดปากใดๆเลยก็ตามนะคะ หรือฉีดปากใดๆเลยก็ตามนะคะ การตัดปากและการฉีดปากนะคะ โดยที่เติมสารอื่นๆที่ไม่ใช่สารเติมเต็มจากธรรมชาตินะคะ เป็นการทำลายในเรื่องของดาวน้ำก็จะมีผลในเรื่องของการเงินและความรักอีกด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่อยากจะบอกว่าโหงวเฮ้งมีจุดดีนะคะ แล้วก็จุดดีบนใบหน้าที่ควรรักษาไว้ได้แก่นะคะ หนึ่ง ปีกจมูก ปากและเหนียงค่ะ และที่สำคัญใครที่กรามคางมีเนื้อไม่ควรจะไปทำให้มันเรียวแหลมจนเกินไป เพราะการที่เรียวแหลมจนเกินไป เท่ากับสร้างธาตุไฟบนใบหน้าก็จะมีผลต่อการเงินและความรักนั่นเองค่ะ